โครงการนี้ยังมีอีกหนึ่งข้อเสนอจากนายอุเทนชาติพินโยอดีตประธานคณะกรรมการผันน้ำลงทะเลนะครับหนึ่งในผู้ที่ออกมาคัดค้านการประมูลโครงการบริหารจัดการน้ำกว่า สามแสนล้านบาทมาตลอดวันนี้ได้นำคณะสื่อมวลชนลงพื้นที่ฟลัดเวย์ฝั่งตะวันออกเพื่อชี้ให้เห็นว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือเพียงพออยู่แล้วในการระบายน้ำถ้าหากว่าได้รับการปรับปรุงเพียงเล็กน้อยก็จะใช้การได้ดีไม่จำเป็นจะต้องสูญเสียงบประมาณมหาศาลไปกับโครงการนี้ที่มีมูลค่าถึงกว่า หนึ่งแสนล้านบาทติดตามจากรายงานครับ
สถานีสูบน้ำสุวรรณภูมิที่สร้างเป็นสะพานน้ำข้ามถนนสุขุมวิทสายเก่าเป็นหนึ่งใน สิบสาม ประตูระบายน้ำริมชายทะเลจังหวัดสมุทรปราการที่นายอุเทนชาติพินโยอดีตประธานคณะกรรมการผันน้ำลงทะเลระบุว่าเป็นเครื่องมือที่มีศักยภาพเพียงพออยู่แล้วในการระบายน้ำทางฝั่งตะวันออกของกรุงเทพมหานคร นายอุเทนเห็นว่าระบบระบายน้ำของกรมชลประทานบวกกับแม่น้ำคูคลองทางฝั่งตะวันออกที่มีอยู่สามารถรับมือกับปริมาณน้ำ สี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีได้ตามข้อกำหนดการประมูลในโครงการฟลัดเวย์โมดูล เอ ห้า ของคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยหรือกบอ.โดยไม่จำเป็นต้องลงทุนเพิ่มมากนัก เพียงแต่ปรับปรุงลักษณะทางกายภาพของคูคลองให้ระบายน้ำได้คล่องตัวยิ่งขึ้น
สิ่งที่มีอยู่คือครูคูคลองแล้วก็เครื่องสูบน้ำต่างๆที่มีอยู่นี้นะไปบูรณาการ อะไรที่เสียซ่อม อะไรที่เก่าเปลี่ยนเครื่องนี้นะฮะเปลี่ยนอะไรที่ลุกล้ำ ไปเอาออกซะนะตั้งแต่คน คนที่ลุกล้ำก็ต้องย้ายไปนะตรงไหนที่ลุกล้ำมาแล้วทำให้ความกว้างลดน้อยลดน้อยลงก็ต้องเอาออกแล้วก็ขยายความกว้างตรงไหนที่มันตื้นก็ต้องขุดให้ลึกลง แค่นี้ฮะ
สถิติการระบายน้ำจากช่วงอุทกภัยใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่น้ำจากทางเหนือถูกผันมาออกทะเลทางนี้ไม่เต็มที่ ทำให้นายอุเทนมั่นใจว่าฟลัดเวย์ฝั่งตะวันออกยังใช้รับปริมาณน้ำได้อีก เพราะน้ำส่วนใหญ่ยังถูกผันไปออกทางแม่น้ำเจ้าพระยา สอดคล้องกับชาวบ้านในพื้นที่ที่ให้ข้อมูลว่าหลายปีมานี้น้ำจืดที่ไหลมาจากทางลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยามีไม่มาก น้ำส่วนใหญ่ได้มาจากลุ่มน้ำบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา การก่อสร้างที่นายอุเทนเสนอว่าจำเป็นเพียงอย่างเดียวจึงคือการเพิ่มคลองและประตูระบายน้ำที่ตำบลบางปูเพื่อช่วยดึงน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่รับน้ำมากอยู่แล้วมาออกทะเลโดยเร็ว ซึ่งจะช่วยป้องกันน้ำท่วมจังหวัดสมุทรปราการและตอนใต้ของกรุงเทพมหานครด้วย
ขณะนี้ศักยภาพเครื่องมือที่มีอยู่เพียงพอ ถามว่าถ้ามันเกิดมีอะไรมามากกว่านี้เหมือนอย่างปีห้าสี่ล่ะผมบอกว่าเสริมเด เสริมตรงไหนเสริมในส่วนของบริเวณในกรอบแนวพระราชดำริ ก็คือในช่วงของบางปู ก็ทำแบบคลองอย่างเนี้ยทำแบบคลองนี่คลองหนึ่ง นะ ทำแบบคลองนี่คลองหนึ่งก็ดึงน้ำลงมานะดึงน้ำลงมาแล้วก็ออกทะเลไปหาจุดที่ใกล้ที่สุดและก็ประหยัดที่สุดกระทบกับชาวบ้านน้อยที่สุดเหมือนอย่างคลองสุวรรณภูมิแบบนี้ฮะก็จะสามารถทำได้
วิธีการตามข้อเสนอทั้งหมดนี้จะใช้งบประมาณราว หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท และเมื่อรวมกับฟลัดเวย์ฝั่งตะวันตก นายอุเทนประเมินว่าไม่น่าเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท ต่ำกว่าที่กบอ.ตั้งงบประมาณโครงการนี้ไว้ถึงกว่า สิบ เท่า และที่สำคัญสร้างผลกระทบต่อการขอเวนคืนที่ดินน้อยกว่า ซึ่งเป็นเรื่องที่บริษัทผู้ยื่นซองประมูล โครงการกังวลมากที่สุด ซึ่งอีกเพียงไม่กี่วันจะได้เห็นว่าข้อเสนอของนายอุเทนมีผู้รับฟังหรือมีประโยชน์หรือไม่ เมื่อกบอ.ประกาศรายชื่อผู้ชนะการประมูล amaristotle สุวรรณเกตไทย พี บี เอส รายงาน